สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินทำขายบายยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำขนมตาลค่ะ เนื้อตาลที่ซื้อมานะคะ ครึ่งกิโลกรัม แล้วก็จะมาทำการล้างก่อนค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้คั้นเนื้อตาลเองนะคะ เราต้องล้างค่ะ เนี่ยนะคะ คนไปค่ะ เราจะล้างประมาณ2น้ำค่ะ ใช้ผ้าขาวบางทบ4ชั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีผ้าดิบ ถุงผ้าดิบนะคะ เอามากองเนื้อตาลนะคะ เพราะว่าถ้าเราทบ4ชั้นเนี่ยจะทำให้เนื้อตาลไม่ได้ออกไปเยอะค่ะ เนี่ยนะคะ เราจะล้าง2น้ำค่ะ บีบนิดๆได้เลยนะคะ เพื่อให้น้ำออกไวขึ้น เราก็จะมาล้างน้ำที่2ค่ะ เราก็จะใส่น้ำไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่บนผ้าไปเลยนะคะ จะใช้ช้อนหรือว่ามือคนก็ได้นะคะ แต่นี่อันนี้ยายทำกินเองนะคะ ไม่ได้ทำขายค่ะ เพราะฉะนั้นจะใส่ถุงมือบ้างไม่ใส่บ้างค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ใส่ตลอด อันนี้น้ำที่2แล้วค่ะ เราก็ผูกเลยค่ะ จะทำการห้อยนะคะ ถ้าใครรีบก็บีบน้ำออกให้หมด แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห้อยก็ได้นะคะ อันนี้ยายจะทำพรุ่งนี้เช้าค่ะ นี่เช้าแล้วเรามาดูนะคะ ไม่มีน้ำหยดแล้วค่ะ มาดูเนื้อตาลกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ แห้งดีค่ะ สีสวย กลิ่นก็ยังหอมอยู่นะคะ ชั่งเนื้อตาลไว้เลยค่ะ 150 กรัม มะพร้าวกะทิขูด 250 กรัม แล้วก็จะเอาน้ำใส่แล้วก็คั้นเลยนะคะ คั้นสัก2รอบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีแยกน้ำนะคะ ยายก็จะเอาใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะตั้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้มันแยกชั้น อันนี้ยายตั้งแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะเนี่ย ยังไม่แยกชั้นดีเท่าไหร่ แต่ก็จะทำแล้วค่ะ ก็เอาน้ำออกนะคะ ไม่ต้องออกหมดนะคะ เราก็จะเหลือไว้ประมาณ500กรัม ถ้ามันไม่พอดี เราก็เอาที่เราเทออกค่ะ ที่เราตัดออกค่ะ มาใส่ให้พอ500กรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้า500กรัม ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เนื้อตาล150กรัม ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชาหรือว่า 5 กรัมนะคะ ใครไม่มีช้อนชาก็ชั่งเอาค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ค่อยๆนวดไปก่อนค่ะ ขยำแบบนี้นะคะ ให้เนื้อตาลเข้ากับแป้งได้ดี แล้วเราก็จะมาเติมน้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิก็ค่อยๆเติมนะคะ อันนี้ยังผสมแป้งอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ น้ำกะทิค่อยๆเติมค่ะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติม ค่อยๆนวดค่ะ เหลวไปก็ จะทำให้เนื้อแป้งไม่เนียนนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเติมไปค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แป๊บเดียวค่ะ นวดแค่พอเข้ากันเท่านั้นค่ะ นวดให้เข้ากัน เนื้อไม่มีเนื้อตาลเป็นเม็ดๆ ค่อยๆผสม ค่อยๆนวดไปค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ นวดไม่นานค่ะ อย่าให้เหลวมากค่ะ ถ้าให้นิ่มหน่อยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะทำให้นวดง่าย เดี๋ยวมาดูเนื้อตาลกันค่ะ นวดจะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ นี่เลย เนียนๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเติมน้ำตาลทราย 400 กรัมนะคะ ใส่เข้าไปเลย สูตรนี้หวานมันค่ะ ไม่ชอบหวานลดน้ำตาลได้นะคะ แต่ยายว่าพอดีค่ะสำหรับยายเนาะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่กะทิทั้งหมดเลยค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดนะคะ ก่อนที่จะใช้ถุงปิดหรือว่าฝาหม้อปิดไว้1ชั่วโมงค่ะ ขณะที่พักแป้งเราก็ขูดมะพร้าวทึนทึกเลยนะคะ แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยค่ะ เอาไว้โรยหน้าขนมนะคะ ครบ1ชั่วโมงแล้ว เราก็จะใส่ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะหรือว่า 10 กรัมนะคะ ใครไม่มีช้อนโต๊ะก็ชั่งเอาก็ได้ค่ะ คนผสมให้เข้ากัน คนให้เข้ากันดีเลยนะคะ อย่าให้ผงฟูเป็นก้อน อันนี้คือความข้นของตัวขนมนะคะ ดูนะคะ ตักขึ้นมาแล้วลองวนแบบนี้ค่ะ จะจมหายไปเลยนะคะ นี่ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักไปเรื่อยๆจนครบนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำมานานนะคะ ดัดแปลงจากที่ว่าไม่ใส่ผงฟูมาเป็นใส่ผงฟู เพราะว่าบางทีอากาศไม่ได้ร้อนตอนเช้าก็เลยต้องใช้ผงฟูช่วย เดี๋ยวยายจะลงสูตรที่ไม่ใส่ผงฟูไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดูกันนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบมะพร้าวไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เอาไว้นึ่งใส่ต่างหากได้ ตั้งน้ำให้เดือดให้พอดีกับที่ว่าเราจะตั้งไว้เลยนะคะ เราจะตั้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่เราต้องใส่น้ำให้พอเลยนะคะ อย่าให้น้ำแห้งค่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นขนมตาลอบนะคะ ครบเวลาเปิดขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟูสวยนะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดูเนื้อขนมเต็มๆเลยนะคะ นี่ แกะให้ดูด้วยค่ะ สูตรนี้ยายจะทำได้ประมาณ 60 ถ้วยนะคะ เนื้อขนมฟูๆนุ่มๆเลยค่ะ ทำตามสูตรเป๊ะๆเลยนะคะ จะรับประกันค่ะว่าหอมหวานมันค่ะ ดูเนื้อขนมนะคะ ฟูทุกส่วนค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ